สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการจ่ายเงิน บิลค่าไฟจากโทรศัพท์มือถือกันนะครับ บางทีเนี่ยเราเข้าไปว่าจะต้องจ่ายบิล ค่ามือถือเนี่ยจากการสแกนตรงนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ครับเราต้องสแกนจากด้านบนตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับเข้าไปที่ แอปของเรานะครับ เกี่ยวกับ ธนาคารต่างๆนะครับ เช่นผมเข้าไปที่แอป ของ SCB นะครับ จุดที่เราต้องหานะครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้เรียกว่าสแกนนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเวลาเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ไปเลือกสแกนนะครับ นี่นะครับ เข้ารหัสเรียบร้อยพอสแกนได้แล้วครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ ว่าจำนวนที่เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ นะครับ เสร็จแล้วก็กดรีวิวดูซิมันใช่การไฟฟ้าจริงไหม นะครับถ้ามันเป็นการไฟฟ้าจริงนะครับ ก็ไม่เสียค่าบริการอะไรนะครับ ก็กด confirm ง่ายมากนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย กับการจ่ายบิลค่าไฟด้วยโทรศัพท์มือถือ ที่สำคัญคือเราต้องเลือกให้ถูกว่า เราจะต้องสแกนที่ตรงไหนนะครับ เห็นเข้าเซเว่นสแกนปิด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 เขาสแกนกันตรงไหน ถ้าเราสแกนถูกแล้ว เราก็ ทำการจ่ายบิล ค่าไฟจากโทรศัพท์มือถือได้ง่าย ๆ ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ